สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลิก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลิก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ พูดถึงหลังเกมนะครับที่บาร์เซโลนาชนะโอซาซูน่าไป 3-0 ในศึกลาลิก้านัดตกค้างเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ง่ายเกินคาดสำหรับบาร์เซโลนาเนื่องจากก่อนหน้านี้สภาพทีมของบาร์เซโลนาค่อนข้างมีปัญหาทั้งตัวบาดเจ็บนะครับแล้วก็นักเตะที่ล้ามาจากทีมชาติบางรายเนี่ยฟิตไม่พอที่จะลงเล่นเลยนะครับทั้งราฟินญาทั้งโรนันอาราโฮซึ่งชัยชนะในนัดนี้ของบาร์ซ่าถือว่าสำคัญมากนะครับทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มอีก3แต้มรวมเป็น63แต้มจากการลงสนาม28นัดนำหน้าเรอัลมาดริดคู่อริตลอดกาล3แต้มขณะที่เหลือการแข่งขันอีก10นัดและหนึ่งในนั้นเป็นศึกเอลกลาซิโกที่โอลิมปิกเดมอนจูอิกนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของจุดโทษที่ดานิโอโมได้ยิงใหม่หลังจากจังหวะแรกเนี่ยยิงติดเซฟเซโกเอเรล่าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าผู้ตัดสินตัดสินได้ถูกต้องตามกฎเนื่องจากว่าจังหวะการยิงของโอโมในการยิงครั้งแรกเนี่ยนะครับยอนมอนกาโยล่ามิดฟิลด์ของโอซาวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่โอโมจะสัมผัสบอลเพราะฉะนั้นถือว่าตัดสินถูกต้องแล้ว หลังจากจบเกมเนี่ยนะครับซึ่งก็ดูเหมือนไม่ได้มีอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าโอซาซูน่าเขาไปศึกษามาแล้วก็พบว่ากฎข้อที่5ของฟีฟ่าเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้บาร์เซโลนาถูกปรับแพ้ได้ครับ จากกฎข้อที่5ของฟีฟ่าเนี่ยนะครับเขาเขียนเอาไว้ว่าหากผู้เล่นไม่ปรากฏตัวหรือถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากได้รับบาดเจ็บผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถเล่นให้กับสโมสรของเขาได้เป็นเวลา5วันหลังจากการแข่งขันนัดสุดท้ายในช่วงเบรกทีมชาติ เว้นแต่เสียว่าสหพันธ์หรือว่าสมาคมนะครับฟุตบอล จะมีการปล่อยตัวผู้เล่นคนดังกล่าวอย่างชัดเจน ผู้เล่นคนดังกล่าวที่ว่าก็คืออินิโกมาร์ติเนสนะครับโดยอินิโกมาร์ติเนสเนี่ยไม่มีชื่อติดทีมชาติสเปนในรอบนี้เนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าขวาแต่ปรากฏว่าเขาหายทันลงเล่นในเกมนัดตกค้างกับโอซาซูน่าซึ่งถ้าว่ากันตามกฎเนี่ยนะครับ อินดิโกมาร์ติเนสลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาเกมกับโอซาซูน่าเนี่ยในช่วงระยะเวลาไม่ถึง5วันนับจากวันที่สเปนเล่นกับเนเธอร์แลนด์ที่เมสตายาสเตเดียมในเนชั่นส์ลีกนะครับสเปนเล่นกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่23เพราะฉะนั้นถ้านับนะครับ ผ่านอาทิตย์ที่23วันจันทร์ที่24อังคารที่25พุธที่26พฤหัสที่27นั่นเท่ากับว่าจากเกมทีมชาติมาถึงเกมกับโอซาซูน่าของบาร์ซ่าเนี่ยทิ้งระยะเวลาเพียงแค่4วันเท่านั้นนะครับ ถ้าว่ากันตามนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายว่าจะผิดกฎสำหรับทางอินิโกมาร์ติเนสแต่ ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ครับว่าอินิโกมาร์ติเนสเนี่ยนะครับถอนตัวเองนะครับหรือว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยนะครับไม่เรียกหรือว่า จงใจปล่อยตัวผู้เล่นคนดังกล่าวหรือว่าปล่อยตัวอินิโกมาร์ติเนสเอง อันนี้แหละครับเราจะต้องมาตีความกันนะครับซึ่งจาก statement ของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนในวันประกาศรายชื่อนักเตะ สำหรับการเล่นเบรกทีมชาติรอบนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการระบุว่าทางอินิโกมาร์ติเนสไม่มีชื่อติดทีมชาติสเปนในรอบนี้เนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าจากข้อมูลรายงานจากทางสโมสรบาร์เซโลนาในสถานการณ์นี้หลุยส์เดลาฟวนเต้จึงได้เรียกทางดีนฮุยเซนผู้เล่นของบอร์นมัธที่แต่เดิมถูกเรียกมาเล่นให้กับทีมชาติชุด U21 ภายใต้การทำงานของซันติเดเนียให้ขึ้นมาทำหน้าที่แทน จาก statement ตรงนี้นะครับมันก็ค่อนข้างก้ำกึ่งทีเดียวว่าสหพันธ์เต็มใจไม่เรียกตัวหรือว่าปล่อยตัวอีโกมาร์ติเนสเองหรือ ทางบาร์ซ่าหรืออินิโกมาร์ติเนสเป็นคนแจ้งถอนตัวออกจากทีมชาติรอบนี้เองตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องตามกันต่อว่าจะมีการตีความอย่างไรซึ่งโทษของการส่งผู้เล่นผิดกฎลงสนามนั่นก็คือปรับแพ้ครับ